เมียเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแฟน แต่ผัวมันไม่ใช่ ผัวมันเร็วมากเลย ไม่มีใครคบมันแล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้าน
หน้ากองก็ยังไม่รู้หน้า
ยังยังไม่ดูยังไม่ดูตอนนี้ ไปเข้าบ้านก่อน ไปไป
เบื้องต้นพี่เป็นคนยิงเขานะครับ พี่ยิงด้วยปืน ปืนกระบอกนั้น
เข้ามาเลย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 เป็นแฟนเหรอ
มีปัญหากันเหรอครับพี่
เป็นลูกหรือเป็นอะไร
เขาเขาเป็นอะไรกับพี่ครับ
นั่งพี่มานั่งตรงนี้เลย
เขาเป็นญาติ คือมัน
ไม่ออก แม็กยังไม่ได้ออก
มันเป็นอีโบะพี่ นัดเดียวใช่ไหมพี่
ใจเย็นใจเย็น
อาที่บอกอัพ
ชี้พอชี้พอ
อีโบะอีโบะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเบื้องต้นสายตรวจแจ้งวยี่สิบผู้ก่อเหตุได้เป็น
พี่ก็ปล่อยแล้วแล้ววันนี้ทะเลาะกันเรื่องอะไรจุดเริ่มต้น
ก็อยู่ดีๆอ่ะเรากำลังทาสีหน้าบ้านมันก็เดินมา เราบอกว่า มาทาเสาเราทำไม เออมันก็ชี้บอกว่าที่มันอยู่ตรงนี้เราบอกไม่ใช่ ผมอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงเราสร้างรั้วป้าอยู่ไงไอ้คนสร้างรั้วบอกว่า อย่า อยู่ข้างนอกเรารั้วเราข้างใน ป้าก็อยู่ตรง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  ตรงทำเสาอ่ะ
แล้วก็ทะเลาะกัน
ไม่ทะเลาะโหสามสิบกว่าปีที่แล้วแล้วก็ไม่ทะเลาะเราก็ ไม่อยากไปยุ่งกับเขา
อ่าแล้วทำไงเขาถึงมาตบพี่
ก็ก็ตะกี้มันมาทาสีเรื่องทาสีไง มาทาทับเราต้องเอาเอาเอาเสาเราไปเป็นบ้านเขา
พี่ก็ว่าเขา
ไม่ได้ว่าก็ไม่ได้ว่า
มีปากเสียงกันมาก่อนไหม
ไม่มี ไม่มีเลย
เขาทาสีเหลืองทับแล้วพี่ทำไงต่อ
พี่ก็เฉยก็กะจะว่าเดี๋ยวเมียมาจะถามเมียว่าทำอย่างนี้ถูกไหมแต่ในเมียไม่อยู่ แล้วมันอยู่ดีๆมันก็เดินมาหาแต่ช่างทาสีกับเราอยู่แต่ลูกสาวเราอยู่ แล้วเราก็เขาก็ชี้อย่างนี้เราบอกไม่ใช่เป็นบุญตรงนี้พอบ้าลุกขึ้นมาอย่างนี้ต่อยแล้วตบก็ไม่รู้เว้งหักอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋ออันนี้คือแว่นที่หัก
เสียวเลยเนี่ยที่เลขตรงนี้ผึ่งแดงอย่างนี้ทั้งแถบเลย มันชา
อันนี้คือรอยเขียวตรงนี้
ใช่ทั้งหน้าด้วยนั่งหน้าด้วย
หน้าบวม
เออชาไปพักนึงอ่ะ เออเนี่ยแค่นี้เองแล้วก็เราก็รีบพอจับไปเรียกผัวแฟนเรามาบอกพ่อพ่อมันตบหน้าแม่นะพ่อก็มาดูหน่อยสิเขาพูดแค่นี้เอง
แล้วพอแฟนมาได้มีทะเลาะกันไหม
ไม่ได้ทะเลาะแฟนลงจากมอเตอร์ไซค์แฟนบอกว่ามึงนักเลงตอเหรอแค่นี้มันยิงใส่เลยมันมันยิงตอยิงถนนรออยู่แล้วแค่นี้เอง
แล้วก่อนหน้านี้แฟนพี่กับคนก่อเหตุเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน
ก็ไม่มีเรื่องไม่เคยมีเรื่องกัน ก็เคยมีเรื่องกันเรื่องสร้างบ้านเนี่ยก็ยุติกันตั้งสามสิบกว่าปีแล้ว
แล้วหลังก่อเหตุแล้วคนคนก่อเหตุเป็นไง
คนเหตุก็อยู่บ้านมันอ่ะไปเอาปืนรอรอแล้วรอแฟนเราเราก็ไม่รู้เขากำลังเอาปืน
หลังจากยิงเสร็จเขาก็หนีไปแล้ว
ไม่หนีก็ตะเกียงอยู่ไม่รู้ไปไหนแล้ว ตกลงจับไปหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นมันใส่กุญแจเลยอ่ะ
ไปโรงพักแล้ว
ไม่ใช่มันเส้นใหญ่เหรอมันท้าทายเหลือเกิน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ